สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาปลอมตัวเป็นไก่เหมือนเมื่อวานนะครับดูวันนี้จะมาซื้อของใหม่นะครับผมใน FF Mall ที่แบบว่าต้องแบบมาสุ่มส่วนลดราคามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่มีคนดูแบบแอบมาขิงผมตั้งแต่แบบตอนมันเข้ามาแล้วว่าพี่ผมได้ถึง 90% เลยอ่ะเรามาดูว่าเราจะได้อะไรสำหรับชุดบิลลี่และแบร์นะครับผมท่านผู้ชมเนี่ยสองชุดตรงกลางเนี่ยชุดนี้มันจะเคยมาแล้วนะชุดขวามือนี้ไม่แน่ใจว่าเคยมาหรือเปล่าชุดแดงๆเนี่ยไปลองหมุนดูครับผม ผมจะแบบเล็งเลข9พอดีนะ โอเค วู้ 85% ว้าวเฮ้ยเยอะจัดขอดูได้เท่าไหร่กันบ้างไหนลองคอมเมนต์บอกกันไว้กันหน่อยดิเฮ้ยกางเกงนี้สวยกางเกงนี้สวยซื้อ ไม่รู้ว่ามีหรือยังแต่ผมซื้อเลยได้รอบเหมาแล้วคนดูเอ้ยอันนี้มีปะเนี่ยไอวอลกล้อง74ซื้อไม่มีด้วยอ่ะบัตรเปลี่ยนชื่อซื้อหมดเลยอย่าเพิ่งชวนตอนนี้เพื่อนแป๊บหนึ่งซื้อของก่อน อันนี้ท่าเลย ท่าตกใจระเบิดไม่มีซื้อ โอ้ของถูกจัดเลย คือแบบเหลืออย่างละประมาณแบบ100เพชรหมดเลยท่านผู้ดู อันนี้ก็เหมือนจะยังไม่มีนะผมทางด้านของเคียวดาร์กลอดนะซื้อเหมือนกันนี่อันนี้แกนกลางผมมีแล้วผมจะไม่ซื้อแล้วกันอันนี้ก็ก่อนนี้ก็ไม่ซื้อแล้วกันอันนี้ก็ไม่เอานะผมอันนี้กล่องสมุดเหรอกล่องแรมเพจเหมือนจะมีแล้วนะไม่เอาแล้วกันเนาะมังกรไม่แน่ใจว่าไม่น่าจะมีงั้นซื้อ นี่เปิดไปรอเลยอันนี้เป็นทางด้านของตัวหมัดมังกรเรามีแล้วไม่ซื้อนะครับผม ที่เหลือก็แบบซื้อไปแทบจะหมดเลยท่านผู้ดูท่านผู้ชมครับนี่ หลายแห้งหลายขนาดเอ้ยแต่นี่ซื้อดีกว่าเพราะมันถูกนะผมมันเอาแบบเอาไปแลกเป็นโทเค็นอันอื่นได้ไงโอเคซื้อมาไว้ก่อนอ่ะแล้วเราก็มาซื้อนี่เลยท่านผู้ชมชุดของบิลลี่นะบิลลี่แพ็คนี่ก็ สวยนะผมมองว่าชุดนี้แบบผมมันดูแบบเป็นคนดีเขาดูดิมีนาฬิกามีบัตรอะไรนะเขาเรียกบัตรแนะนำตัวมีหูฟังมีบัตรทีมงานนี่แบบทรงผมโคตรเท่ชุดนี้เท่ เท่เท่เดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวเพิ่มแล้วกันอุ้ย เฮ้ย ระเบิดใหม่หรือเปล่าเนี่ยทุกคนไม่เคยเห็นระเบิดอะไรนะเขาเรียกแบดมินตัน ซื้อเลยแหมซื้อช้อปปิ้งยับเลยวันนี้ครับผมก็ไม่ยับฮะ อ๋อนี่เป็นหน้าของผู้หญิงเว้ยมีกระเป๋าแมวอุ้ยน่ารักจัด อู lucky kitten นะครับผม kitten ซื้อเลยอุ้ยน่ารักจริงอันนี้คือน่ารักมากเลยครับผมเพิ่งเคยเห็นว่าน่ารักขนาดนี้มาก่อน โทเค็นพาราฟอลเราอัพไปแล้วเลเวล7ตันไปแล้วนะผม ชุดนี้เราอ๋อถ้าชุดไหนมันมีอ๋อมันเคยมาแล้วนี่ชุดเนี้ยเนี่ยอันไหนเคยมีแล้วมันก็จะแบบว่าเป็นสีเทาๆไปเลยนะผมเราจะได้แบบไม่ต้องสับสนว่าจะซื้อดีหรือไม่ต้องซื้อนะครับอันนี้เราไม่ต้องการนะเราจะไม่เอาแล้วกันบัตรสร้างห้องก็ไม่เอานะครับ EVO ลูกซอง EVO SMG EVO อันนี้ก็ไม่เอางั้นก็เอาชุดละกันมานี่อีก100เพชร แหมเหมาหมดเลยวันนี้ อันนี้เป็นชุดของแบรนด์นั่นเองนะของผู้หญิงก็สวยดีนะผมแต่ผมมองว่าผมชอบชุดของผู้ชายมากกว่ามาเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งตัวของแบร์เลยแล้วกันเอ้ยขอสลับตัวไปหนึ่งฟิป เอ้ยเอาไม่เอาตัวนี้เอาตัวนี้โอเค ไหนแบร์ไหนกางเกงแบร์จะแทนกางเกงเสือได้ไหมอุ้ย ผมว่ากางเกงตัวนี้ใส่กับเสื้อกล้ามตัวนี้แม่งโคตรเท่เลยก็ดู แต่ว่าจริงๆก็ใส่กับชุดมันก็ได้นะ ชุดมันก็เท่เหมือนกันเนี่ยอันนี้แมสนี่ไม่เท่าไหร่เอาใส่แมส เชดเค เท่จัดไหนรองเท้า ไม่เท่าไหร่ว่ะต้องเท้าเปล่าเราก็ดูนะน่ก็ประมาณนี้เราก็ดูว่าชุดผู้หญิงหรือชุดผู้ชายสวยกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับวันนี้ก็จะไปดัน rank ต่อนะตอนนี้ก็อยู่ที่ rank แดง5ดาวแล้วเด้อสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาหน้าของ combo นี้ไปนะท่านผู้ชมก็ combo สกายเลอร์นะผมแล้วก็หน้าของใจนั่นเองนะแบบกด skill สกายเลอร์1ครั้งเท่ากับเติมกระสุน1ทีมา combo กับลูน่าอีก1ทีนะผมถ้าจับ M60 ขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับเราจะเอาไอ้ wall นี้ไปด้วยเผื่อแบบไปเด้งเลือดเนาะจริงๆเนี่ยถ้าใช้เป็น auto ก็ดีนะเพราะว่าศัตรูจะได้ slow motion นะผมแต่เราจะไม่เอาเราจะอย่างนี้แหละไปลุย rank 5ดาววันนี้ลุยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอาละท่านผู้ชมตอนนี้ก็บินเข้ามาสู่ในเกมแล้วนะผมสำหรับการที่เราเนี่ยจะมาเล่นปืนนี่ยังไงมันแย่งไปก่อนแล้วศัตรู M60 นี่แหละเขาดู โอ้โหผมละเกียดมังกรจริงเลยว่ะมันกะระยะไม่ถูกนะครับ ไม่ทันไม่น่ายิงไปเลยเรา แล้วทุเรียน เราจะมาปล้น M60 ตัวนี้คืนนะครับโอโด นี่ไมดีม เพื่อนอยู่ข้างหลังผมด้วย เอามาก่อนเลยของเองอะ ไอ้หนุ่ม นี่ทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวชุดบิลลี่นะผมแล้วก็เล่น M60 คู่กับสกายเลอร์เอ็กคัสยะนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ดิสกายเลอร์คู่กับใจ ผมชอบใจอ่ะใช้คู่กับทัศยะไงก็เลยแบบติดเรียกทัศยะตลอดเลย ติดนิสัย โอเคเดี๋ยววิ่งถอยมาก่อนครับทุเรียนข้างในมีกี่ตัว
อ่าเห็นแต่ข้างนอกอ่ะ
อ๋อข้างนอกเลยเหรอ
อืม
เพื่อนชุบได้ปะน่ะ แล้วกำลังวิ่งไปเด้อ
ได้
อ๋อมันยิงไกลมาใช่ไหม
ไปตรงนั้น ใช่
ไหน
มันอ้อมมาทางอันนี้แล้วอ่ะซ้ายมืออ่ะ
โกดังปะ
ใช่
เราไม่มีไอ้วอลคานมาหน่อย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังมากำลังมา
ขอบคุณนะ
โอเค ดีก็ดูยิงด้วยกระสุนเด้งด้วยนะครับผม หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าเล่นยังไงนะทางด้านของปืน M60 คู่กับสกายเลอร์เรียกข้างหลังมา
มีคนมา
ใช่ใช่ใช่
เอ้า ข้ามมาแล้ว
แป๊บนึงเมาส์หลอนอะเล่นไม่ได้เลยว่ะ มันโคโน่เหมือนกันเลยเพื่อนมันมา เมาส์ผมหลอนแล้วผมเล่นลำบากมากเลย หลายคนบอกให้ผมซื้อคอมใหม่แต่โคตรๆครับผมมันไม่สามารถซื้อใหม่ได้มันเป็นที่โปรแกรม มันหลอนเล่นในคอมอะ
เพื่อนมันอยู่ตรงไหน
ไม่รู้เมื่อกี้มีแสงยิงมา ทุเรียนมีเลือดไหมน่ะ โอเคเดี๋ยวโยนให้นะ
มีมีมี
เอาไปเลยเอาไปเพิ่มอีก
มี
เอาให้เพิ่ม ตอนนี้มี 1,800 เหรียญนะเขาโด สองควง ไม่ใช่นะครับ นี่ไงชิปปืน เดี๋ยวผมจะหาแบบจังหวะในการใช้แบบให้ทุกคนได้ดูนะ จะได้เห็นแบบจังหวะ combo แบบสกายเลอร์คู่กับใจคู่กับเอลสูเนี่ยมันจะเป็นจังไหนนะผม จะพยายามใช้ดู
Hitless mission accepted.
อ่ะผมจะขอเช็คพื้นที่เลยแล้วกันครับ เรียกตัวนี้ก็มี M60 นะเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ย ตรงนี้ก็มีไม่จะเรสกา
อ๋อโอเค อ่ะลองปล่อยโดรนดูโดรนไม่มีครับผมโอเควงฟ้าหมดทุเรียนน่าจะเป็นตัวแคมป้อมอ่ะตัวนั้นอ่ะ เฮ้ยมีตัวลงมีตัวลงร่มใหม่
ไม่มันอยู่ตรงเนี้ย ห้องน้ำห้องน้ำ
โอเคเพื่อนมันได้หนึ่งตายหนึ่งไม่ใช่ได้หนึ่ง
ตาล่าเนี่ยอยู่ตรงห้องน้ำ
รับทราบรับทราบ
Quadra kill.
ระวังนะ โอเคดาวดาว นี่ถ้าสมมติว่ามันตั้งไอ้วอลล้อเมื่อกี้ผมก็ปรับปลายวอลต่อเลยก็ดูปาตะไกเลอร์ใส่วอลโอ้โหสับตัวอะไรวะเนี่ย
เต็มชุบอ่ะ
โอเคเราเก็บไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าศัตรูขับอ๋อขับรถ อ้าวล่วงรถเลยช็อตนี้ มีเพื่อนไหมน้อง จะเราดูว่ามีเพื่อนไหมนะครับผม อยากแบบยิงแบบยิงแบบใกล้จะปืนหมดแล้วแบบปาสกายเลอร์โชว์ไงกระสุนเด้งเฮ้ยทุเรียน
พบศัตรูแล้ว
โอ้โห
Unstoppable.
มันอยู่กันเยอะทุเรียนไปเดี๋ยวลงมาดีกว่า เดี๋ยวเราต้องแบบว่าชั้นเชิงนิดนึงเราต้องแบบดีดเข้าไปตรงข้างในมือ นี่นะบอกอู่เรือแล้วก็ดีดกลับมายิงที่บ้านแอล ดีดตามได้เลยนะไม่ต้องปรับเครื่องดีดนะ โอ้ยเฮ้ยเหรียญเยอะเหรียญเยอะขอเก็บเหรียญก่อน ขอเก็บเหรียญแป๊บศัตรูก็น่าจะไม่เห็นเราว่าเราไปไหนแล้วนะเขาดูทีเนี้ยเราจะดีดไปดักเขาตรงบริเวณเขื่อนแล้วกันนะครับ
ไปตรงนั้น
เฮ้ยไปดีดไปดักบนราคาบ้านดีกว่าเดี๋ยวมันไปชุบเพื่อนมัน แล้วมันดักวงเรา ศัตรูยังคิดว่าเราอยู่บ้านแอลอยู่นะ ดาวหนึ่ง อันนี้เขาดูกระสุนจะหมดปาตะไคเลอร์ นี่ยิงต่อ
Killing spree.
เบอร์สี่ตายเฮ้ยบนเขามาตัวนึง
พบศัตรูแล้ว
ข้างบนเขาก็ดาว อ่ะเรามาช่วยเพื่อนดีกว่า ตัวนี้ถือบาเลตรอเลยอ่ะ
Killing spree.
อ่ะ เกิดมาเลยเพื่อน
Hitless mission accepted.
เราต้องเข้าวงเราเรียน เดี๋ยวมาเหยียบเหรียญเพื่อนดีกว่า อ่ะเช็ควงแล้วผมโอเคทุกคนวงจบพี่พีคนะครับงานนี้ต้องแบบพึ่งบารมีเครื่องดีดไม่ก็ต้องแบบเครื่องว้ามาแหละในการขึ้นไปข้างบน ไม่งั้นเราก็ต้องไปเล่นตรงวงตรงซ้ายตรงนี้เพื่อแบบเหยียบลมเพื่อบินขึ้นไปนะครับ
ไปตรงนั้น
เรียกข้างหน้าเรามีไอ้วอลต่อสู้กันอยู่ ไอ้วอลตรงลงรถฝั่งซ้ายนะผม น่าเป็นตี้ที่สู้กับไอ้ตัวที่ไปชุบเพื่อนแน่ๆเลยว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอวิ่งฟรีไปก่อนแล้วกัน เพิ่มความเร็วในการวิ่งเอ้ยมันดาว ดาวอยู่เหมือนกัน ไม่ดีกับบ้านข้างบนแน่ทุกเรียนระวังนะ
อ้าวเหรอไม่รู้
บ้านไม้ข้างหน้าเลยแหละเราว่านะ โอ้ยเมาหลอน แป๊บนึง หลอนบ่อยซะด้วย
ข้างบนก็มีนะ
ระวังหลังคาใช่เราคิดว่าเราต้องระวังหลังคา
เฮ้ยเนี่ยมันจะดี
โอเค <laughs> เลย คนดูลองคิดสภาพดูถ้าแบบว่าใช้ M60 3-4 คนน่ะแล้วแบบใช้สกายเลอร์ทุกคนกับใจอ่ะ คือกระสุนแบบทุกคนแบบมีเยอะมากเลยนะทีเนี้ย จอมาทุเรียน เนี่ยแล้วปาสกายเลอร์ย้ำอ่ะตั้งไอ้วอลแบบยากลำบากอีกตรงนี้ยิ่งวิ่งทุเรียน
ไปตรงนั้น ตรงนี้ปะตรงหินใหญ่อะ
Wipeout.
ซ้ายมือหมดตี้เลยหินใหญ่มีคนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าการที่เราจะเล่น M60 ต้องแบบ
แต่มีไป
โห มีตัวชิด อ๋อเพื่อนเรา การที่เราจะเล่น M60 นะคอนโดเฮ้ย โอเค
Spree.
ต้องบัก scope ให้เป็นนี่แล้วก็แบบต้องปิดมุมในการยิงด้วยนะครับ ในการเล่น
ตรงหินข้างๆเราเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันตายหนึ่งเขาเรียนมันตายหนึ่ง เอ้ามีคนมา
ไป
โอเคมันตายเลย thank you thank you หลังคาสู้กันในโรงเรียนเราไอ้ดี
ตรงนี้ไม่มีหรอเนี่ย
เราขึ้นไปไหม หินข้างหน้าเราก็มี
ข้างหน้าเนี่ยหินเนี่ย
แต่เราต้องขึ้นไปหลังคาก่อนตอนนี้ เฮ้ยไม่ขึ้นดีกว่าว่ะเครื่องดีดมันแตกไปแล้ว
นี่ไงเพื่อนมาคนดิ ไม่ได้หรอ
ดาวดาวดาวมาดาวตัวเดียวมาดาว
Spree.
นี่ทุกคนเอามาให้หมดไอ้พวกที่มันปืนแบบเจาะไอ้วอลได้เนี่ย อยู่บนหลังคาน่าจะมีอีกนะเนี่ยคิดว่านะ ที่มันมีใครตายเนาะ
มีเหรอ
เนี่ยทุกคนจังหวะคิวแล้วแบบกระสุนมันเด้งอ่ะมันจะได้เปรียบตรงนี้แหละข้างในมีคนเหรอโรงเรียน
ข้างในน่ะ อืม มันยิงกันอยู่อ่ะ
เฮ้ยมาลงบนฟ้ามาใหม่ มันยังสู้กันไม่เลิกเลยนะข้างบนอ่ะ ข้างบนยังยิงกันอยู่เลยว่ะเขาดู แต่เรามองไม่เห็นมันนะ รอดูแล้วกันนะครับผม ไม่มีโดนเช็คด้วย ผมจะรอ warp ขึ้นไปยิงข้างหลังศัตรูไม่ใช่หรอก นี่ไงศัตรูอยู่ฝั่งนู้น อ้าวหมดตี้เลย <laughs> ก็ประมาณนี้ก็ดูเบลลี่เอ็กซ์คณะของสกายเลอร์ครับผมแล้วก็คณะของใจนะพูดไม่ผิดแล้วรอบนี้ฝากกันแล้วกดแชร์กันด้วยลองชวนเพื่อนไปใช้กันดูนะครับ